เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ 22,000 บาทเท่านั้นเองราคาจักรยานเลยครับไปขี่กันแดดกันฝนขี่เดินทางไกลได้สบาย Honda City ปี 02 ครับปี 2002 เครื่องเกียร์ดีครับสีมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดตามรูปเนี่ยครับ นอกนั้นก็สมบูรณ์พร้อมใช้ภายในสะอาดมาก เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะสภาพดีครับทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับเบาะไม่ขาดกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลพร้อมใช้เดินทางไกลได้สบาย 22,000 บาทนั่นเองราคาคุ้มๆครับไปจ่ายตลาดไปซื้อกับข้าวไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาไว้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ